โอเคครับ มาเรียนกันครับ เรามี 2 เนื้อหาหลักๆ วันนี้นะฮะ อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องผมจะทวนจากคราวที่แล้วเนาะที่เราค้างไว้ก็คือเรื่องสร้างตัว regularization นะฮะจาก DFA นะฮะ เสร็จเราจะพูดเรื่องแรกเราจะพูดหลักๆก็คือเรื่อง non-regular language นะก็คือภาษาที่มันไม่ใช่ regular นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะ แล้วก็การพิสูจน์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องมือที่เราใช้คือตัวนี้นะฮะ pumping lemma เราจะพิสูจน์ pumping lemma ด้วยนะครับแบบเร็วๆ แล้วก็จะขึ้นเรื่องใหม่ ก็คือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ context free grammar นะฮะ จะเป็นกึ่งๆ intro นะฮะตรงนี้เพราะว่าเวลาน่าจะเหลือน้อยเลยนะฮะโอเค แต่key หลักของเราเรื่องใหญ่ของเราอยู่คือเรื่องนี้นะฮะ non-regular language แล้วก็การพิสูจน์ว่าภาษาเป็น non-regular นะครับโอเคนะอันนี้คือ key โอเค สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเรามีในฝั่ง machine เนาะเราก็มี DFA นะฮะ deterministic finite automata แล้วก็ NFA ก็คือ non deterministic นะฮะ ถ้า deterministic ก็คือทุกๆ state ชัดเจนนะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร ถ้า non deterministic ก็ไม่จำเป็นต้องชัดเจน มีทางเลือกได้หลายทาง มี epsilon ได้นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็พิสูจน์ว่า NFA กับ DFA เนี่ย ถึงแม้ว่า NFA เหมือนว่าจะมีความสามารถมากกว่าเนาะเราให้พลังมันมากกว่า แต่มันไม่ได้ทำให้เซตของlanguage นะฮะที่ NFA recognize ได้เนี่ย แตกต่างไปจากเซตของ language ที่ DFA recognize ได้ เพราะนั้นเราก็เลยเรียกมัน equivalent กันนะฮะเพราะนั้นเป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นนิดนึงก็คือ NFA เนี่ยมันเหมือนว่ามีพลังเยอะแยะเลยเนาะแยกร่างได้หรือไม่ก็มองเห็นอนาคตนะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นนะฮะในแง่ของว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าผมจะย้ำนิดนึง ถ้า DFA นะฮะ ถ้า NFA เนี่ยมี K state นะ construction ของเราเนี่ย DFA เนี่ยจำนวน state ที่มีเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ เนื่องจากสังเกตว่าเนื่องจากเราต้องจำทุกๆ subset ของ state เนาะเพราะว่าเราสามารถไปได้หลายที่เราใช้มุมมองนั้นเนาะ state เนี่ยมันจะมีเป็น 2กำลัง k state นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าทำได้ทำไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมัน equivalent กัน แต่ว่าถ้าเราดูเรื่องของประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันยังมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยเนาะอาจจะไม่นิดหน่อยเนาะอันหนึ่ง k อันหนึ่งเป็น2กำลัง k เลย แต่ถ้าเราดูว่าอะไรได้ไม่ได้นะใน sense ของlanguage ที่มัน recognize ได้เนี่ยเนื่องจากเราดูแต่ว่าจำนวน state มัน finite เนาะของ finite เอามากำลัง2กำลัง k ที่เป็นเลข finite มันก็ยังเป็นค่าที่มัน finite อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่าในเชิงความซับซ้อนหรือความประสิทธิภาพเนี่ยตัว NFA มันก็อาจจะแปลงเป็น DFA แล้วตัว state มันจะเพิ่มขึ้นเยอะนะซึ่งก็เป็นราคาที่เราต้องจ่ายนะเมื่อเทียบกับว่าเรามีพลังความสามารถที่ลดลงเนาะโอเคในไอเดียในการพิสูจน์ก็คือเรารับ alphabet เดียวกันนะฮะเสร็จแล้วเซตของ state เราเป็น power set เพราะฉะนั้นขนาดของ Q prime นะฮะ ก็จะเป็น 2 ยกกำลังขนาดของ q นะซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ผม remark ไว้เมื่อกี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ define ตัว transition function ให้มันเหมือนการ simulate หลายๆ copy นะฮะ แล้วก็จัดการ handle ตัว empty string นี้ให้ดีนะ epsilon นะครับ โอเค เมื่อกี้ระหว่างทำแบบฝึกหัดมีคนถามว่า epsilon เนี่ย มันอยู่ใน sigma หรือเปล่านะครับ alphabet นะฮะอยู่เป็น alphabet ว่าปกติ epsilon เนี่ยจะไม่เป็น alphabet นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษของเรานะฮะ มันคือ string นะ string ว่าง เพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่ใน alphabet นะ แต่ว่า epsilon เนี่ยอยู่ใน alphabet star alphabet star ก็คือ string ทั้งหมดที่เป็นไปได้รวมซึ่งรวม string ว่างหรือ star คือเอาศูนย์มาด้วยก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นโดยมากแล้วเนี่ย โดยมากนะฮะ เราใช้เครื่องหมาย epsilon เป็นตัวที่อยู่ข้างนอกเซตนะฮะ alphabet แล้ว แต่ว่าอันนี้จริงนะฮะ อันนี้จริงกับทุกทุกทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคนะแล้วก็จัดการเรื่อง accept state นะฮะ ดูว่าstate ไหนที่ intersect กับ f ก็คือ accept state นี่เนาะ ก็คือมีทางเดินไปถึงที่ accept ได้นะฮะ ทางใดทางหนึ่งนะฮะ ก็จะถือว่า accept ไปด้วยเลยนะโอเค โอเค ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เรานิยามมาใช้กันในการคำนวณก็คือ concept ของ grammar หรือไวยากรณ์หรือตัวที่เรียกว่า regular expression นะฮะ อันนี้มันจะเป็นอยู่ในกลุ่มที่ของที่เราเรียกว่า grammar เนาะ กลุ่มหน้าเมื่อกี้เป็นกลุ่ม machine เนาะนะเป็นเครื่องจักร อันนี้เป็น grammar นะฮะ เราก็นิยาม regular expression โดยบอกว่าคุณจะเป็น regular expression ถ้าคุณมี 3 อย่างเนาะ อย่างแรกก็คือ6เป็นไปได้ 6 แบบ เป็น alphabet เป็น string ว่าง หรือเป็นเซตว่างนะฮะ เสร็จแล้วของที่ทำได้ต่อก็คือถ้าคุณเป็น regular expression แล้วเนี่ย คุณเอามา OR กันก็จะเป็น regular expression เอามา concat กันก็เป็น regular expression แล้วก็มา star ก็เป็น regular expression นะประมาณนี้ เราก็นิยาม regular expression แบบ recursive นะเป็น recursive definition นะฮะบางคนก็เรียก inductive definition นะฮะโอเค เสร็จแล้วเราก็พิสูจน์อันนี้นะฮะ language regular ถ้า some regular expression describe it เราก็พิสูจน์แบบเร็วๆนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยเราเน้นอันนี้เนาะถ้านะฮะถ้า language described by regular expression จะเป็น regular ก็คือมี finite automata m ที่ recognize มันนะฮะ อันนี้เป็นการบ้าน2เนาะข้อ 2 เมื่อกี้ที่เราทำกันนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะเรามาดูที่เราทำเมื่อกี้กันนิดนึงเนาะ อย่างเช่นเรามีบางคนก็ทำอันนี้บางคนก็ไม่ได้ทำเนาะ อย่างเช่นเรามีอะไรนะ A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  B B star union B อันนี้ก็คือจะมี machine ที่มัน recognize มันเป็น NFA เนาะก็คือ NFA ก็อาจจะเริ่มที่นี่เนาะแล้วก็ ไป epsilon เนาะ แล้วอันนี้ก็เป็น B แล้วก็ accept แค่นี้เนาะ ถ้ามี state อื่นก็ลงทางไปนะฮะ หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งก็คือ epsilon มาแล้วก็ A เนาะแล้วก็ A B B star ก็ แบบนี้เนาะ อ๋อไม่ใช่ แล้วก็มี star นี่ epsilon อยู่นี่ ประมาณนี้ ถ้าใช้อัลกอริทึมในคลาสก็ทำได้นะฮะหรือเราทำมือก็น่าจะพอเห็นภาพได้เนาะ โอเค อันนี้ก็พิสูจน์แล้วคราวที่แล้วนะฮะคราวที่แล้วอีกทิศหนึ่งที่เราพิสูจน์แบบเร็วๆนะฮะก็คือถ้า language เป็น regular นะฮะก็คือมี NFA หรือ DFA นะฮะ สามารถอธิบายได้ด้วย regular expression คราวที่แล้วเรา overview ไปนะฮะ ผมจะ recap วันนี้นะฮะแบบเร็วเร็วมากเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็คือจะเป็น theorem 2เนี่ยนะฮะ Any regular language can be described by a regular expression นะฮะเนื่องจาก A เป็น regular language นะฮะ เราก็ทราบว่ามี DFA M ที่ recognize A จริง ๆ แล้วเนี่ย จะมองเป็น NFA ก็ได้นะฮะ ไม่ผิดอะไรนะฮะ แต่ว่าเราเลือกได้ไง เนื่องจากเรารู้ว่า NFA DFA มัน equivalent กัน เราสามารถเลือกจะใช้ DFA เพราะว่าโมเดลมันง่ายกว่าเนาะ แล้วมันเป็น assumption ที่ strong กว่าการที่มี NFA เพราะว่า NFA มันมีความกระดุกกระดิกได้เยอะ แต่ DFA มันค่อนข้างชัดว่าต้องทำยังไง เพราะนั้นเราก็เลยเลือกเป็น DFA นะฮะคือ DFA M เราก็พิสูจน์ว่าจาก M เราก็สร้าง regular language ได้นะฮะ ดูตัวอย่างจากอันนี้เนาะ เรามี M1 อย่างเงี้ยครับ มี regular language ตัวหนึ่งมีที่ accept มัน ถ้าเป็น M1 ก็หน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถแปลงนี้ออกมาเป็น regular expression แบบนี้ ทีนี้ เราจะต้องหาวิธีการแปลงที่มัน work สำหรับทุกๆ DFA นะฮะ โอเคนะฮะ ในบทพิสูจน์เนี้ยมันจะต้องบอกว่า any regular language ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นก็คือต้องเป็น any DFA M นะฮะ แล้วเราก็มี ที่ recognize A นะฮะ มี regular expression นะฮะ ที่ describe A describe A นะประมาณนี้ ต้องได้ทุกๆอันนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ไอเดียของเราก็คือเราค่อยๆทำเนาะ ทีนี้แทนที่จะ convert DFA ทั้งก้อนเลยนะฮะ กลายเป็น regular expression เราก็จะใช้เทคนิค เราก็ บทพิสูจน์เราจะค่อยๆทำทีละ step ก็คือเป็น baby step ตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็ต้องการขยับขยับไปก็คือพยายามทำให้ DFA อยู่รูปที่ง่ายขึ้นง่ายขึ้นจนกระทั่งแปลงเป็น regular expression ได้ง่ายนะฮะ ก็หลักๆเราก็ประมาณนี้นะฮะ เราดูว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราอยากได้ DFA ที่มีแค่2 state นะฮะ แล้วก็ค่อยๆลดรูปนะฮะ ลด state ไปเรื่อยนะฮะ ถ้าเรามีวิธีการที่จะลด state ลง1 state นะฮะ โดยที่รับประกันว่ามันยัง accept ภาษาเดิมเราก็สามารถทำได้ ไอเดียก็คือว่าเวลาเราลดไปปุ๊บ เราก็จะสร้าง ตัว ไอ้นี่ไปด้วยในตัวนะฮะ นะครับ เราก็จะทยอยสร้างแต่ว่า เราจะได้ระหว่างทางที่จะจาก DFA เนี่ยนะฮะให้กลายไปเป็น อะไรนะ เป็น regular expression เนี่ยมันก็จะ edge ของเส้นเชื่อมระหว่าง state เนี่ยนะฮะมันจะโดนเนื่องจากเรายุบ state เนาะเส้นเชื่อมนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นสัญลักษณ์แปลกๆ แบบนี้นะฮะก็คือจะเป็น regular expression เราจะเรียกตัวนี้ว่า generalized non-deterministic finite automata นะฮะประมาณนี้แค่นั้นเองนะฮะ โอเค ทีนี้พอทำจนสุดเหลือ2 state ปุ๊บ เราก็จะจบนะฮะเพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเราต้องการสร้าง มันจะมีdetail นิดนึง มันจะต้อง DFA เป็นฟอร์มพิเศษนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมจะข้ามไอเดียไปเลยนะฮะเราไม่ลงไอเดียนะฮะ โอเค ถ้ามี2 state ก็จบนะฮะ เพราะว่ามันจะหน้าตาประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็มีของอยู่ข้างบนนะฮะ มีแค่นี้ ไม่มีedge กลับนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เราก็เอาก้อนนี้ไปเป็นreg ex ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่นะฮะ ก็เลือก state มาอันหนึ่ง QIP IP เพราะว่าเราจะฆ่ามันนะฮะ แล้วเราก็แปลงนะประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ มี QIP แบบนี้ นะเราก็แปลงโดยการ ยุบ edge มาเป็นอย่างนี้ สังเกตว่า QI ไป QJ นะ ผ่านทางนี้อาจจะผ่าน R4 เพราะนั้นเราก็มี union อยู่นี้เนาะ union R4 แล้วก็ถ้าวิ่งผ่านอันนี้นะฮะ วิ่งผ่านอันนี้ก็ เหมือนวิ่ง R1 มาแล้วก็วน R2 เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ไป R3 ก็จะเป็น R1 แล้วก็ R2 star แล้วก็ R3 แบบนี้ นะเราก็จะยุบ state ได้แบบนี้นะฮะ พอทำตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็ ทำไปจนถึงปลายทางได้นะฮะ เราก็จะ แปลงได้หมดเลยนะฮะประมาณนี้ โอเค นี่ก็คือไอเดีย ของ part 2ของ equivalent ระหว่างตัว regular expression กับ finite automata นะเพราะฉะนั้น part แรกของเราเนี่ยนะฮะที่มองในเรื่องของ ภาษานะฮะ regular language เนี่ยนะฮะ ผมจะสรุปตรงนี้เนาะ นะก็คือ recognize by some DFA M NFA M prime แล้วก็ describe by some regular expression ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็น regular language โอเคแอปพลิเคชันของ Finite Automata นะฮะ ก็มีเยอะอย่างเช่นทำพวก ไฟจราจรอย่างเงี้ยนะฮะก็เขียนเป็น state ได้ ถ้าคุณเรียนวิชา digital design เนาะ part หลังนะฮะที่เป็น sequential ก็เป็น part เนี่ยนะฮะ ก็ตอนทำ state machine ก็จะเป็นเรื่องนี้นะฮะ finite automata เนี่ยนะครับ โอเค มันจะเป็น finite automata อีกแบบหนึ่งซึ่งอยู่ใน state ไหนเราก็ output เลย แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ได้มีพลังแตกต่างกันนะฮะโอเค หรืออีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็อาจจะเป็นพวก regular expression เนาะ ในภาษาโปรแกรม เช่นจะแกะ string ก้อนนี้ออกมาทำยังไงอะไรเงี้ยก็เขียนเป็น regular expression ได้ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งโอเค อ่ะอันนี้ถือว่าเป็น recap เนาะโอเค เป้าหมายของเราวันนี้นะฮะเรื่องหลัก ใหญ่สุดของเราวันนี้ก็คือจะพูดถึง limit นะฮะ เราเรียนเรื่องเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะฮะว่าอะไร equivalent กับอะไรนะฮะคำถามก็คือว่าพลังของมันมีแค่ไหนนะเรารู้ว่าทั้ง 3 อันมีพลังเท่ากันเนาะคำถามก็คือว่ามี language ที่ machine เหล่านี้ DFA NFA ไม่สามารถ recognize ได้ไหม ถ้ามี language ที่ NFA DFA recognize ไม่ได้แปลว่าเราก็เขียนมันอยู่ในรูป reg ex ไม่ได้ด้วยนะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะว่ามีนะฮะมี language ที่เพราะว่า finite automata มันพลังน้อยอ่ะพลังน้อยมากนะเราจะได้เห็นตัวอย่างนึงคืออันนี้ครับ language นี่คืออะไรนะฮะ language นี่ก็คือ b เท่ากับ0กำลัง n 1เท่ากับ n โดย n เท่ากับ0ก็จะเป็นอะไรนะ b ก็จะเป็นเท่ากับ string ว่างแล้วก็0 1 0กำลัง n 1กำลัง n เพราะนั้น0เท่ากับ n 0เท่ากับ1นะฮะก็ประมาณนี้0 0 0 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 1อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะฮะโอเคไหมฮะอันเนี้ยไม่ใช่ regular language การที่มันไม่ใช่ regular language เพราะว่านะครับเราสามารถจะบอกว่าอันนึงไม่ใช่ regular language ได้ก็ต้องบอกว่าไม่มี DFA ที่ recognize มันอะไรเงี้ยหรือไม่มี NFA ที่ recognize มัน หรือไม่มี reg ex ที่ describe มันนะอันไหนก็ได้ใน 3 อันนี้เพราะมันพลังมันเท่ากันเนาะโอเค ถามว่าทำไมอันนี้มันถึงจะไม่ใช่ regular language ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะคุณอาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำอะว่ามันไม่ใช่ regular language เนาะผมก็มันก็ต้องพิสูจน์อะเนาะทีนี้ผมจะ convince คุณแบบสะบัดมือก่อนนะฮะว่ามันไม่ใช่จริงๆนะฮะโอเค ทีนี้ทำไมมันน่าจะไม่ใช่นะฮะสังเกตว่าถ้าคุณจะ recognize b ได้เนี่ยคุณต้องจำจำนวนของศูนย์นะจำจำนวนของศูนย์เพราะว่าสุดท้ายคุณต้องไปทำให้ศูนย์เท่ากับหนึ่งเนาะเพราะมันกำลัง n เหมือนกันตรงเนี้ยโอเคไหมฮะแต่เนื่องจาก state คุณมีจำกัดเนาะเป็น finite state แล้วคุณไม่มี memory นะ มันก็เลยน่าจะทำให้เราไม่สามารถจะจำจำนวนศูนย์ได้ เนื่องจากสักพักสถานะมันจะหมดแล้ว สถานะก็เหมือนเป็น memory เนาะคุณไม่มี memory คุณมีแค่ว่าคุณอยู่สถานะไหน เปลี่ยนสถานะไปเรื่อยสุดท้าย เอ้ย ถ้ามันต้องจำจำนวนศูนย์นะสถานะมันก็จะไม่พอที่จะจำแล้วว่าศูนย์มากี่ตัวประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้เนื่องจาก n มี finite state นะแปลว่าสักพักมันจะต้องจำไม่ได้แล้วว่า n เป็นเท่าไหร่ เพราะมันเยอะเกินไป หมายถึงว่าสมมติว่าคุณมีเซลล์สมองอยู่แค่ 5 เซลล์อย่างเงี้ยครับ แต่ละเซลล์จำ0 1ได้ คุณก็จำของได้ไม่เกินเท่าไหร่3 3 32 แบบอะไรเงี้ย ถ้าคุณมีเซลล์สมองอยู่ 80,000 กว่า คุณก็อาจจะทำอะไรได้น้อยหน่อย ถ้าเทียบคนที่เซลล์สมองเป็นล้านก็อาจจะต่างกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ โอเค นั้นแต่ว่ามัน finite นะ พอมัน finite ต่อให้คุณมีเซลล์สมองเยอะแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะถึงจุดหนึ่งที่คุณจำไม่ได้นะฮะว่าศูนย์ไปกี่ตัวแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือไอเดีย แต่ว่าไอเดียนี้เนี่ยมันไม่ใช่บทพิสูจน์เนาะ มันไม่ใช่บทพิสูจน์ เราจะพิสูจน์ยังไง เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือ แต่ว่าไอเดียเนี้ยมันไม่ใช่บทพิสูจน์ แล้วก็มันมีปัญหา 2 อันนะฮะที่น่าสนใจอันหนึงก็คือW นะฮะ W มีจำนวน0เท่ากับจำนวน1นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะ อีกอันหนึ่ง W prime นะมี 0 1 เท่ากับ 1 0นะอย่างเช่น 0 1 0 1 0อย่างเงี้ยฮะ อันนี้มี 0 1 1 ตัว 0 1 2 ตัว แล้วก็ 1 0 1 อีก 2 ตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ใช่นะฮะ อยู่ใน language นะฮะ แต่ว่า0 1 1 0 อันนี้ก็ใช่นะ 0 1 แค่นี้ 1 0 1 ตัวอย่างนี้เหมือนกันนี้ก็ใช่นะฮะ ประมาณนี้ นะ โอเค สังเกตว่า ข้อ1เนี่ยจะ recognize C ได้ก็เหมือนต้องจำว่า 0 0 ปรากฏกี่ครั้ง 1 ปรากฏกี่ครั้งเนาะ แล้วถ้ามันต้องจำเยอะๆ มันก็อาจจะจำไม่ได้ถ้ามี finite state นะฮะ ข้อ D ก็เหมือนกันฮะ เหมือนเราก็ต้องจำว่าคุณเจอ 0 1 1 กี่ครั้ง แล้วเจอ 1 0 กี่ครั้งเนาะ แล้วมันเท่ากันหรือเปล่า ก็เหมือนต้องจำเยอะนะฮะ แต่ไอเดียว่าการที่มันต้องจำเยอะเนี่ย มันเอาเข้าจริงๆมันใช้ไม่ได้ ถ้าเราอ้างแค่นั้นนะฮะ เพราะว่า ปรากฏว่าC เนี่ย ไม่ใช่ regular ตามที่เราทำนาย แต่ D เนี่ยเป็น regular นะฮะ เราลองเขียนได้เลยนะฮะว่า regular language ที่DFA ที่ recognize D เนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะ ถึงแม้เหมือนว่าเราจะต้องจำอยู่ดีนะว่า 0 1 กับ 1 0 มันเจอกี่ครั้งนะเพราะฉะนั้น intuition ว่าเราจะต้องจำเยอะทำให้พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยมัน ไม่จริงเสมอไปนะฮะประมาณนี้ โอเค แต่เราจะมีเครื่องมือยังไงที่จะใช้ในการบอกว่า regular บาง language ไม่ใช่ตัว regular language นะฮะ เครื่องมือของเราคืออันนี้นะฮะ เขาเรียกว่า pumping lemma เป็นหนึ่งใน lemma ที่ชื่อโด่งดัง จริงๆ ควรจะชื่อ pumping theorem มากกว่า แต่ว่า มันดันเป็นเครื่องมือที่อยู่ใน paper บางอันนะฮะ ไม่ใช่งานแต่ก็มีแต่คนเอาไปใช้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนจำได้ว่าต้องใส่ใครหรือเปล่าแต่ว่า เอาเป็นว่าเขาชื่อเนี่ยฮะ pumping lemma ไอเดียของ pumping lemma บอกไว้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะดู statement นิดนึง แล้วก็เราจะเบรกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูวิธีการใช้งานกันนะฮะ เห็นรอบแรกอาจจะไม่เข้าใจว่าจะใช้ยังไงเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวดูการใช้แล้วเดี๋ยวเราจะพิสูจน์อันสองอันแล้วเดี๋ยวเรา จะแบ่งให้ไปลองทำแบบฝึกหัดนะฮะประมาณนี้ โอเค เขาบอกอย่างนี้ครับสำหรับ regular language ใดๆนะฮะ จะมีความยาวของ string นะฮะ string length เรียกว่า pumping length นะอันนี้ขึ้นกับ regular language นะฮะสำหรับ regular language ใดๆ จะมีความยาวอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งจริงๆอาจจะมีหลายความยาวก็ได้นะฮะ แต่ว่ามีอย่างน้อยหนึ่งอันหนึ่งความยาวนะฮะ เรียกว่า pumping length ที่ถ้า string มันยาว ถ้า string ใน language นะฮะ มันยาวกว่า pumping length นะฮะ เราสามารถปั๊ม string เข้าไปได้ คำว่าปั๊มแปลว่าอะไร สมมุติเรามี string อันนึงนะฮะ ผมเขียนเป็นกองๆอย่างนี้กันนะฮะ อย่างเช่นอะไรนะ 0 1 1 0 0 1 0 0 1 1 1 อะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ ถ้ามันยาวพอ ยาวพอนะฮะ ถ้ามันยาวพอนะฮะ ถ้าคุณมีภาษาที่เป็น regular แล้วมันมี string ที่ยาวพอ นะฮะบางส่วนของ string เนี่ยนะฮะสมมุติอาจจะมีส่วนนี้เนาะมันจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าปั๊มได้ปั๊มได้ก็คือหมายถึงว่าเราตัดส่วนนี้ออกมานะฮะขอระบายสีนิดนึงเนาะจะได้เห็นภาพ เรามีส่วนหัวนะฮะสีเหลือง ส่วนกลางที่เป็น string บางส่วนนะฮะแล้วก็ส่วนท้ายเป็นสีส้มแล้วกันนะฮะมันบอกว่าจะมีความยาว string อันหนึ่งที่คุณยาวเกินอันหนึงนะฮะค่าหนึ่งเนี่ย string จะแบ่งเป็น 3 ส่วนเสร็จแล้วคุณสามารถปั๊มปั๊มส่วนสีเขียวได้ นั่นก็คือคุณสามารถเอาส่วนสีเขียวนะฮะเติมเข้าไปอีกยังไงก็ได้นะฮะสมมติว่าส่วนสีเหลืองนะฮะแล้วก็ส่วนสีเขียวเนี่ยใส่เข้าไปอีก5 copy แล้วค่อยเป็นส่วนสีส้มอย่างนี้นะฮะนี่คือการปั๊มก็คือเอา copy ของมันใส่เข้าไปเลยนะฮะ string นี้ก็จะยังอยู่ใน regular language นั้นอยู่นะโอเคไหมฮะพอเราปั๊มแบบนี้ได้เราจะสามารถสร้างพวก contradiction ทำอะไรพวกนี้ได้นะฮะนี่คือการปั๊มเดี๋ยวดูตัวอย่างจะได้เห็นนะฮะนะก็คือคำว่าปั๊มก็คือ string ที่อยู่ในส่วนนั้นเนี่ยนะฮะจะถูกสามารถ repeat นะฮะได้หลาย ๆ รอบนะฮะรวมถึงศูนย์รอบด้วยนะฮะ zero times ก็คือสามารถเอาทิ้งทิ้งได้ด้วยนะฮะเอา string ปั๊มปั๊มเข้าไปหรือเอาออกนะฮะโดยที่ string ผลลัพธ์เนี่ยจะยังอยู่ใน language นั้นด้วยนะนี่คือ pumping lemma เดี๋ยวเรามาดู statement กันนะฮะ statement บอกว่าอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราฟังรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเบรกให้ 5 นาทีนะฮะจะได้ fresh นิดนึงกลับมาดูการใช้ แต่ว่าไอเดียคืออย่างนี้นะฮะถ้า A เป็น regular language นะฮะปกติเวลาจะพิสูจน์ว่าภาษาไม่ใช่ regular language เราจะใช้ proof by contradiction นะเพราะนั้นเราก็จะ assume มันเป็น regular language มาก่อน เพราะนั้น pumping lemma มันก็จะ start จากภาษาที่เป็น regular language ถ้าคุณเป็น regular language นะฮะ จะมี pumping length p นะฮะ number p นะฮะ โดยที่ถ้า s เป็น string นะใน language ที่ยาวอย่างน้อย p เพราะเป็น length at least p นะฮะ s จะสามารถแบ่งได้เป็น 3 ส่วนนะฮะสมมติเรามี s อยู่นี่นะฮะ เราก็จะแบ่ง s ได้เป็น 3 ส่วน ก็คือส่วน x y แล้วก็ z นะฮะ โดยที่นะฮะสำหรับ i ใด ๆ ที่มากกว่าเท่ากับ0นะฮะ y สามารถปั๊มได้นะฮะ y กำลัง i x y กำลัง i z นะฮะ ก็คือตัวเนี้ยมองว่าเหมือนแบบมีเส้นแบบนี้เลยนะฮะ คือไอเดียมันจะเหมือนแบบ มีเส้นวนกลับมาตรงนี้ แล้วก็จะข้ามไปเลยก็ได้นะฮะ มีเส้นข้ามไปได้ด้วยนะฮะ ก็คือ y ตั้งแต่0รอบนะฮะ0 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จะสามารถปั๊มตรงนี้ได้นะฮะ โดยที่นะ key อยู่ที่ lemma 1เนาะ โดยที่อันแรกก็คือ y ต้องมากกว่า0 section ที่ให้คุณปั๊มเนี่ยต้องมีความยาวนะฮะ ไม่ใช่ string ว่าง ถ้า string ว่างมันก็ปั๊มได้เรื่อยๆแล้วเนาะ อันที่ 2 คือ x y เนี่ยจะไม่ยาวเกิน pumping length ความยาวส่วนนี้นะฮะจะต้องไม่เกิน pumping length ไม่ได้ยาวเกินไปนะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าเรามี theorem นี้นะฮะ เราสามารถจะพิสูจน์อะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ เป็น key theorem แล้วเป็นหนึ่งใน result หลักของ part แรกของเราที่เราเรียนด้วยนะฮะที่เป็น regular language